บทสวดเรียกทรัพย์ คลิปนี้อย่าพลาดนะครับ อยากจะบอกแบบนี้ครับเนาะขอหลังไมค์มาเยอะเหลือเกินนะครับนะว่าอาจารย์มี มีบทสวดอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับ เพื่อให้ เขาเรียกว่าอะไรครับดึงดูดใช่ไหมดึงดูดทรัพย์ทรัพย์นะดึงดึงดูดเงินโชคลาภวาสนานะครับ เข้ามาเนี่ยนะมีมีบทอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับ จริงๆเคยแนะนำไปแล้วนะนะครับ เคยแนะนำไปแล้ว แต่วันนี้นะครับก็ถือโอกาสแล้วกันในเมื่อ พี่น้องเราหลายคนอาจจะยัง ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะที่ผมทำไปนะครับ รวมไปถึงอาจจะเป็นคนใหม่ด้วยเนาะอาจจะไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่แรก อาจจะ ค้นไม่เจอ <laughs> อาจจะอยู่ลึกนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ เอาแบบละเอียดแล้วกัน เอาแบบละเอียดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเนาะเรื่องการงานการเงิน ใครที่ มีปัญหาเรื่องของ เขาเรียกว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆนะเฉียดแต้มเดียวหลุดแต้มเดียวตลอดอะไรแบบนี้นะครับ แนะนำนะคลิปนี้ดูให้จบ แต่ต้องบอกก่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครที่ฟังถึงตรงนี้นะครับ ถ้ามีความเชื่อในแนวนี้นะครับ สายมูสายความเชื่อนะครับ ดูต่อให้จบ เออดูต่อให้จบ ผมมั่นใจว่านี่จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแน่นอน นะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีความเชื่อในทางนี้นะครับ หรือมีความเชื่อที่แตกต่างกัน ก็กดข้ามได้เลยนะครับ ไม่ต้องดูก็ได้นะ ไม่ว่ากัน <laughs> ผมพูดตลอดย้ำเสมอนะว่าความเชื่อและความชอบมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ผมไม่บังคับใคร ก็เป็นเรื่องส่วนตัว จะบอกแบบนี้ครับ ประสบการณ์ตรง อ่าจริงๆเคยบอกกับพี่น้องเราหลายคนเหมือนกันที่ทักมาถามหลังไมค์นะครับ ก่อนนี้เนี่ยชีวิตผมเองก็เหมือนกับพี่น้องเราหลายคนนะครับ ต้อง เขาเรียกว่าเจอความทุกข์เจออุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันครับ เกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกัน นะครับ มีความทุกข์ทุกวันเนี่ยอย่าหวังนะว่าจะเห็นรอยยิ้มจากผมเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อนานมาแล้วนะ ทุกข์เหมือนกันนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยยิ้มอะไรง่ายๆนะครับ เพราะว่าเป็นคนเก็บ จะค่อนข้างเป็นคนเก็บเหมือนกันเก็บในเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็มีมีเหมือนพี่น้องเรานี่แหละ ท้อชีวิตนะครับ ประชดชีวิตอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ต่างกันนะเหมือนกัน นะครับ แต่ทีนี้พอ มาถึงจุดหนึ่งมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเนี่ยนะครับเรา เราทำทุกอย่างแล้วในตอนนั้นนะนะคือผมทำทุกอย่างแล้วในทางโลก ในทางโลกเข้าใจใช่ไหม ลองดูนะพี่น้องคนไหนที่เป็นเหมือนผมนะคือตอนนี้อะไรที่ทำได้ทำหมดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน อะไรก็ตามอ่ะที่มันทำได้ทำหมดอ่ะคิดว่าดีที่สุดทำหมดแล้วอ่ะ แต่มันยังไม่ดีขึ้นอ่ะ มีใครเป็นแบบนี้มั้ย คือทำหมดเลยนะอะไรที่แบบเราสามารถทำได้นะเรื่องของกิจการงานที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้เพิ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่มันสามารถทำได้เนี่ยเราก็ทำทำหมดแล้ว แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นครับ ผมเคยอยู่ในสภาวะนั้นนะครับ เคยอยู่ในสภาวะนั้นอยู่โอ้โหนานเหมือนกันนะ นานเหมือนกันนะ เออนานเหมือนกัน จน นะครับ มีโอกาสนะได้ ได้ฟังนะครับ บทสวดมนต์นี่แหละนะครับ บทสวดมนต์นี่แหละ ด้วยความที่ที่บ้านก็มาสายนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้ปฏิบัติจริงจังนะครับ ยังไม่ได้ปฏิบัติจริงจัง มีความเชื่อไหมมีความเชื่อ แต่ยังไม่ได้ปฏิบัติจริงจัง ทีนี้พอเราถึงจุดจุดหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ในเมื่อเราทำทางโลกครบหมดแล้วนะ แต่ทำไมชีวิตมันยังไม่ดีขึ้น ก็เลยตั้งใจ ปฏิบัติธรรม คำว่าปฏิบัติธรรมของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปไปอยู่วัดไปบวชหรืออะไรแบบนั้นนะ ไม่ได้แบบเข้าวัดทุกวันไม่ใช่นะ ปฏิบัติธรรมของผมก็คือ อะไรก็ตาม ที่มันเป็นเรื่องดี เราทำ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องไม่ดีเราไม่ทำ เราไม่ทำนะ จากเมื่อก่อนเป็นคนเป็นคนดื่มนะ ผมเป็นคนดื่ม ผมสายช่างมาก่อนเหมือนกันนะครับ เป็นคนดื่มเป็นคนเที่ยวเอาว่างั้นเถอะนะครับ ก็ หยุดทุกอย่างครับ หยุดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดื่ม เรื่องเที่ยวนะครับ เรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็น ทางโลกีเนาะนะครับ หยุดหมดเลย นะครับ แล้วก็เอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยมาอยู่กับบทสวด สวดมนต์นะครับ พระอาจารย์คนนั้นสอนแบบนี้ เราก็ลองตั้งใจทำดู พระอาจารย์คนนี้สอนแบบนี้ เราก็ลองตั้งใจทำดู อ่า มัน มันมีเหตุการณ์แบบนี้ครับ อันนี้คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ บอกก่อนว่าคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ยังไม่สะดวกที่จะดูก็ ก็กดถูกใจไว้แล้วกันเนาะ กดถูกใจไว้ เอาไว้แบบเราว่างเว้นจากการทำงานแล้วค่อย ค่อยมาดู คือจริงๆอยากจะเล่าให้ฟังนะ อยากจะให้เล่า เล่าให้ทุกคนฟังว่า เอ๊ะ มันมีที่ไปที่มาอย่างไรนะ ประสบการณ์ตรงผมมันเป็นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราหยุดทุกอย่างได้ แล้วเราเอาเวลามาอยู่กับบทสวดมนต์จากพระอาจารย์คนนั้นบอกว่าบทนี้ดีนะ แบบนี้ดีนะ อะไรเงี้ย เรา เราก็ทำตามนะครับ ดูตามโลกโซเชียลต่างๆ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ผมก็ดูเมื่อก่อนนะ ก็ดู ก็ เอามาทำ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เหมือนที่ผมเคยพูดในคลิปนึง คนนี้บอกแบบนี้ว่าดี ไอ้คนนี้บอกแบบ แบบนี้ว่าดี คนนี้บอกว่าอันเนี้ยไม่ดี คนนี้ก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ดี <laughs> สุดท้ายเราจะเชื่อใครดีใช่ไหมครับ มันก็เลยเกิด เกิดอาการที่มันสับสน พอสับสนปุ๊บเนี่ย จิตของเรามันไม่นิ่ง มันไม่มีสมาธิในการที่จะทำหรือสวดอะในเรื่องนั้นๆ ในบทนั้นๆ มันมีบางอย่างที่ยังเคลือบแคลงใจอยู่ ก็เลยมันยัง ยังว้าวุ่นอะ ยังไม่เห็นทางสว่างว่างั้นเถอะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นนะครับ จน จนนะครับ มีโอกาส เออ มีโอกาส ได้สัมผัสกับ ธรรมะเปิดโลกนะ ธรรมะเปิดโลก อันนี้ไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน มันยาวมาก เอ่อ ธรรมะเปิดโลก ทำให้เห็นอะไรบางอย่างนะ ในเรื่องของภพชาติ เรื่องอะไรต่างๆ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ จนนะ จนนะครับ มีโอกาสได้ศึกษาแล้วก็สวดนะครับ สวดมนต์เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง อ๋อ บทนี้สินะครับ แล้วก็ลองบทนี้สิ ลองบทนี้สินะครับ มันเป็นยังไง คือตอนนั้นต้องการที่สุดคือต้องการพลิกชีวิตด้วยการที่ให้มีโชคลาภวาสนาเข้ามานะครับ โชคลาภวาสนาเข้ามา ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ในขณะที่ผมเคร่ง ในในขณะที่ผมสวดมนต์อย่างเคร่งครัดเนี่ยนะครับ สวดมนต์หนักกว่าเดิมเนี่ย ทางโลกผมก็ทำนะ ผมไม่ได้นอนอยู่บ้านแล้วก็สวดมนต์อย่างเดียวไม่ทำงาน อย่าเข้าใจผิดนะ ทางโลกยังทำเหมือนเดิม ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือการสวดมนต์ไหว้พระที่หนักกว่าเดิม ที่หนักกว่าเดิม แต่หนักในที่นี้ไม่ได้เป็นทุกข์นะ ไม่ได้เป็นทุกข์นะ ก็คือสวดมากกว่าเดิม แต่มีความรู้สึกว่ามัน มันมีความสุขมากกว่าเดิม สวดหนักกว่าเดิม แต่สบายใจมากกว่าเดิม เห็นภาพไหม มันต้องเป็นอย่างนี้ให้ได้ มันมีความรู้สึกแบบนั้นอะแล้วเราก็เริ่มเริ่มทำ เริ่มสวด จนผมเริ่มเริ่มตกผลึกว่า เอ๊ะ บทนี้นะครับ พุทธคุณ คืออะไร <laughs> บทนี้ให้พุทธคุณอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามนะครับ ไม่ไม่ว่ากันเนาะ เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางท่านอาจจะบอกว่า บทสวดมนต์มันก็คือก็คือบทสวดมนต์น่ะ ได้แค่สติ นะ ได้แค่สติ ฝึกสมาธิ ฝึกสติอะไรก็ว่าไป มันไม่มีหรอกพุทธคุณอะไรแบบเนี้ย บางคนอาจจะเข้าใจแบบนั้นและเชื่อแบบนั้น ก็ไม่ว่ากัน มันไม่ผิดไง มันเป็นมันเป็นเรื่องของ เรื่องส่วนบุคคลเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ย มันไม่ใช่ สำหรับผมเนี่ย ผมได้ลองทดสอบด้วยตัวเองแล้วผม ใครมาถามผมผมพูดผมพูดเป็นคำตอบเดียวคือ พุทธคุณของแต่ละบทเนี่ยไม่เหมือนกัน บทสวดมนต์ทุกบทเนี่ยมีพุทธคุณที่ต่างกัน ที่ต่างกันนะครับอันนี้พูดจริงๆนะ อ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกัน ชินบัญชร ชินบัญชรก็เป็นหนึ่งบทที่พุทธคุณสูงมาก สูงมากครับ บทเนี้ยบอกเลย นะ ถ้าใครที่สวดชินบัญชรแล้วดี โอเค สวดต่อ สวดต่อ แต่ถ้าใครสวดแล้วมันมีรู้สึกมันเหมือนจะมีเรื่องวุ่นวาย มันมีเรื่องร้อนใจเนี่ย แสดงว่าท่านศีลยังไม่ถึง ศีลยังไม่ถึง ผมพูดเลย อันนี้คือเรื่องจริง รักษาศีลให้ได้ แล้วกลับมาสวดชินบัญชรใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดีขึ้น จะดีขึ้น ใครก็ตามที่สวดชินบัญชรแล้วมีเรื่องแบบโอ้โหสารพัดสารเพเนี่ย แสดงว่าตัวท่านนั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับบทสวดเลย เกี่ยวกับตัวท่าน ศีลท่านไม่ถึง เพราะว่าชินบัญชรเป็นบทที่พุทธคุณค่อนข้างสูงครับ ตัวเราต้องมีศีลถึงจะส่งเสริมให้ตัวเราเนี่ยพบกับเรื่องราวดีๆ เพราะฉะนั้นพุทธคุณของเอ่อชินบัญชรเนี่ยโอ้โหครอบจักรวาลเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเมตตาปกป้องคุ้มภัยได้หมดเลย กับบทนี้นะ เออ นะครับ แล้วก็มีบทอื่นๆอีกนะที่พุทธคุณเฉพาะทาง ผมจะบอกแบบนี้ทำไมผมมั่นใจ เพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกว่าเกิดกับตัวผมเอง ผมลองมาหมดแล้ว ลองมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ คิดด้วยด้วยตรรกะง่ายๆเนาะนะครับ ถ้าทุกบทสวดเนี่ยมันให้แค่สติ ให้แค่สติ ให้แค่สมาธิ ทุกท่านว่าครูบาอาจารย์ จะเสียเวลามานั่ง แต่งบทไหม แต่งบทสวดมนต์เนี่ย ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้ได้มาสวดไหม ได้มาใช้งานไหม ก็ใช้บทเดียวกันก็ได้นี่ ไม่เห็นจำเป็นเลยจริงปะ <laughs> นึกภาพออกไหม อย่างชินบัญชรเนี่ยสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านไม่ได้เป็นคนแต่งตั้งแต่แรกนะท่านท่านได้มาแต่ท่านเอามาเอามาเพิ่ม ท่านเอามาแต่งเพิ่มเอามาใส่เพิ่มให้มันขลังมากขึ้นให้มันมีพุทธคุณรอบด้านมากขึ้น นะครับท่านก็ใส่เข้าไปในสิ่งที่ท่านเชื่อนะฮะท่านก็ใส่เข้าไปอักขระต่างๆนะครับ บทต่างๆที่ที่เติมเข้าไป ก็เป็นชินบัญชรถึงทุกวันเนี่ยที่เราได้สวดกัน อันนี้ไม่ต้องพูดถึงลูกศิษย์ลูกหาเนาะของสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยผมเชื่อว่าเราประจักษ์ด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว อันนี้มันชัดเจนชัดเจนนะครับโอเคไหมดังนั้นครับด้วยตรรกะตัวนี้แหละ ผมกำลังจะบอกทุกคนว่า พุทธคุณของแต่ละบทสวดแตกต่างกันท่านต้องเลือกใช้ครับ ถามว่าสวดมนต์เนี่ยสวดบทไหนดีไหมดีทุกบท เวลาใครมาถามผมก็บอกว่าดีทุกบทบอกว่าอาจารย์แนะนำบทสวดหน่อยสินะครับบทไหนดีถ้าถามผมแบบนี้ผมก็จะตอบทันทีว่าดีทุกบทเลย เอาบทที่เราสวดแล้วสบายใจ สวดแล้วเรารู้สึกมันสบายใจมันโล่งมันโปร่งเอาบทนั้นแหละสวดประจำเลย ผมจะแนะนำแบบนี้ ถามว่าทำไมผมไม่บอกเป็นบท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 ไป เพราะผมไม่รู้ว่าณปัจจุบันของท่านเนี่ยท่านต้องการเรื่องอะไรไง ผมไม่รู้ว่าท่านต้องการเรื่องอะไรผมก็เลยไม่สามารถจะบอกได้ว่าเอาบทนี้นะบทนี้นะบทนี้ไม่ไม่ไม่สามารถนอกจากเราจะได้คุยกันแบบตัวต่อตัวหรือว่ามีการพูดคุยกันลึกๆอ่ะเออถึงที่ไปที่มาของท่านว่าท่านเจออะไรอยู่ผมถึงจะแนะนำ อันนั้นคือคือเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นจริงๆดังนั้นผมฟันธงว่าบทสวดมนต์ทุกบทเนี่ยมีพุทธคุณที่แตกต่างกัน นะ เอาละวันนี้นะครับเดี๋ยวบางคนนั่งดูอยู่เมื่อไหร่อาจารย์จะบอกสักทีหนึ่งว่ามันบทอะไรยังไงบ้างเนาะนะครับเหตุผลที่ต้องเล่าประสบการณ์เหตุผลที่ต้องเกริ่นนำท่านจะได้เข้าใจนะครับว่าที่ไปที่มาของบทต่างๆที่ผมจะแนะนำเนี่ยมันมามันมายังไงนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจแบบอยู่ดีพูดเลยเอ้าอาจารย์มันจริงเหรอมันใช่เหรอ <laughs> มันเดี๋ยวมันมันมีข้อข้อสงสัยอีกนะครับเนาะโอเคมาดูกัน ที่ผมแนะนำนะ ปกติเนี่ยท่านสวดมนต์สวดมนต์ตอนไหนผมไม่รู้ล่ะแล้วแต่ท่านเอาเวลาที่ท่านสะดวกคือสวดมนต์เนี่ยสวดตอนไหนก็ได้คือเรื่องนี้ก่อนเช้าก็ได้เย็นก็ได้บ่ายก็ได้ตอนไหนก็ได้ที่ท่านว่างอ่ะสวดได้หมดสวดมนต์อ่ะแต่แต่ครับผมแนะนำว่าให้เลือกหนึ่งเวลาที่เป็นเวลาเดิมทุกๆวัน เข้าใจไหมยกตัวอย่างเช่นถ้าตอนกลางคืนท่านสวดได้ทุกวันก็ต้องกลางคืนกี่ทุ่มล่ะเวลานั้นน่ะต้องสวดมนต์ทุกวัน แต่เวลาอื่นจะเสริมก็ได้ไม่เสริมก็ได้แล้วแต่ท่านมันควรจะมีหนึ่งเวลาที่สวดสวดประจำทุกวันอันนี้ข้อที่หนึ่งนะนะครับนะข้อที่สอง บทสวดมนต์เนี่ยนะครับ จริงๆอย่างอย่างเงี้ยนะครับเป็น ลักษณะของ อ่าแผ่นพับหรือหนังสือสวดมนต์ทั่วไปเนี่ยนะครับ จริงๆใช้ได้นะอย่างนี้ก็ใช้ได้นะอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับก็มีบทสวดมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วผมดูอะเรียบเรียงคล้ายๆกัน บทแรกเนี่ยที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนสวดก็คือบทเขาเรียกว่าบูชาพระรัตนตรัย อิมินานั่นแหละครับ อิมินาสกาเรนะนี่คือบทแรกที่ผมจะสวด นะครับบทที่สองก็คือบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมานั่นแหละกราบพระรัตนตรัยนะครับพอกราบพระรัตนตรัยเสร็จก็นมัสการพระรัตนตรัยนะครับนะโมตัสสะสามจบ ทันไหมทันนะ นะเดี๋ยวย้อนดูเอาใครไม่ทันกดย้อนเอานะนะครับ ต่อไปก็ขอขมาพระรัตนตรัย ขอขมาพระรัตนตรัยจะใช้บทยาวก็ได้บทสั้นก็ได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้แค่บทสั้นนะครับวันทามิพุทธัง สัพพเมโตสังคมัตเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโตสังคมัตเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโตสังคมัตเมพันเต ผมใช้แค่บทนี้ประจำประจำนะผมไม่ได้ใช้บทยาวแต่ใครใช้บทยาวก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับมันได้เหมือนกันเนาะต่อจากขอขมาพระรัตนตรัยก็เป็นบทไตรสรณคม นะพุทธังสรณังคัจฉามินั่นแหละนะครับตามด้วยคำอาราธนาศีลห้ามะยังพันเต นะครับตามด้วยบทนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพออาราธนาศีลห้าเสร็จผมก็จะต่อด้วยศีลห้าเลยครับ เหมือนที่ผมเคยพูดในหลายคลิปผมจะอาราธนาศีลสมาทานศีลทุกครั้งที่สวดมนต์นะครับศีลห้าเสร็จปุ๊บก็เป็น ถวายพรพระ นะครับอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนั่นแหละนะครับวิชาจรณสัมปันโนนะบทนี้แหละนะครับก็ไล่ยาวไปจนจบ เสร็จแล้วนะครับบทที่ผมแนะนำให้สวดต่อ พาหุงมหากาครับ พาหุงมหากาท่านต้องสวดนะครับหลังจากที่ท่านสวดพาหุงมหากาเสร็จแล้วอันนี้เคล็ดลับแล้วนะ เคล็ดลับแล้วนะนะครับพาหุงมหากาท่านต้องต่อด้วยชัยปริตด้วยนะนะครับชัยปริตด้วยนะมหาการุณิโกนาโถอ่ะนะครับบทเนี้ยต้องยาวไปจนจบอ่ะนะครับ พระวัตุสัพพมังคลังอ่ะ ไล่ยาวอ่ะจนจบ จบบทนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะขออนุญาตเรียกว่าบทพาหุงแล้วกันมันมันต่อเนื่องกัน เมื่อจบบทพาหุงทุกคนครับมาถึงตรงนี้ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมผมแสดงความยินดีด้วย <laughs> นี่คือทริค ทริคอยู่ตรงนี้ครับ ใครที่สวดสวดบทพาหุงจบปุ๊บถ้าท่านต้องการในขณะตอนนั้นชีวิตของท่านเนี่ยต้องการได้พุทธคุณเรื่องอะไรก็ตาม เป็นพิเศษ ให้ท่านนำบทนั้นมาต่อพาหุงครับ มาต่อพาหุง โอเคไหม ผมจะบอกความลับครับ พาหุงมหากาเนี่ยเป็นบทที่เร่ง เร่งพุทธคุณ ของบทสวดมนต์ที่สวดต่อจากพาหุงผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมสวดพาหุงเสร็จแล้วผมต่อด้วยชินบัญชร วันนั้นเนี่ยชินบัญชรเนี่ยนะครับจะมีพุทธคุณมากกว่าปกติครับ <laughs> เออใครไม่เชื่อไปลองดูใครไม่เชื่อไปลองดูนะครับอันนี้คือความจริง ไปไปทำได้เลยไปทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครต้องการเอาดูนะใครต้องการเรื่องของโชคลาภวาสนานะครับเรื่องของโชคลาภวาสนาผมสวดอะไรถ้าตัวผมเนาะ ผมสวดบารมีสามสิบทัศต่อครับ บารมีสามสิบทัศต่อจากพาหุง พอสวดบารมีสามสิบทัศต่อจากพาหงเสร็จผมสวดอะไรต่อ ผมสวดชินบัญชร ผมสวดชินบัญชรต่อจากบารมีสามสิบทัศ พอสวดบารมีสามสิบทัศนะสวดชินบัญชร พอชินบัญชรเสร็จเนี่ยผมสวด คาถาเงินล้านครับ คาถาเงินล้านนะครับเก้าจบ คาถาเงินล้านเก้าจบ โอเคไหม และผมก็จะสวดบทนี้สำคัญมากครับ พระมหาจักรพรรดิต่อครับ พระมหาจักรพรรดิให้ผมสวดเก้าจบ ผมสวดเก้าจบแต่ถ้าวันไหนผมสวดตอนตอนกลางคืนด้วยก็สวดตามกำลังวัน นะครับตามนั้น อันนี้คือที่ที่สวด และสุดท้ายที่ผมปิดท้ายอันนี้ก็เป็นทริคอีกเหมือนกันเป็นทริคเหมือนกันใครจะทำตามไม่ทำตามก็ได้นะแต่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นบทเขาเรียกว่าเรียกเรียกทรัพย์นะครับเป็นบทสวดเรียกทรัพย์ผมลองมาแล้วครับเงินเข้าทุกวัน จริงๆวันไหนไม่ได้สวดเนี่ย เข้าไหมเข้า แต่ <laughs> มันเข้าน้อยแต่มันเข้าน้อยนะแต่ถ้าวันไหนที่สวดตามที่ผมบอกเนี่ยนะครับ โอ้โห จริงๆ ผมลองมาแล้วพิสูจน์ได้เลยครับไปลองดูด้วยกันแต่ต้องจิตนิ่งนะจิตต้องจิตท่านต้องนิ่งนะ ผมปิดท้ายทุกครั้งนะครับด้วย คาถา มงกุฎพระพุทธเจ้าสิบแปดจบครับ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ สิบแปดจบครับ นะด้วยความเชื่อของผมเอง <laughs> คือพุทธคุณของของมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหนี่เป็นคาถาโบราณเป็นคาถาที่ดีมากศักดิ์สิทธิ์มากครับ นะเก้าจบนะครับก็ก็ได้ดังดังที่เราต้องการนั่นแหละปกป้องคุ้มภัยมงกุฎพระพุทธเจ้าลายล้อมรอบเศียรเก้าปกเกล้าคุ้มกระหม่อมของข้าพระพุทธเจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอาเนาะวิธีที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อธิษฐานจิตอะนะครับถ้าใส่คลิปนี้มันจะยาวเกินไปคลิปนี้เอาเป็นลำดับของบทสวดก่อนแล้วกันเป็นลำดับของบทสวดก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นปิดท้ายผมปิดท้ายแบบนี้นะครับ อันนี้คือของผมนะเพราะฉะนั้นในในส่วนของการบูชาพระสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยจะจบอยู่อยู่ที่มงกุฎพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วนะครับ ผมจะอุทิศบุญ อุทิศบุญนะครับอุทิศบุญเนี่ยผมจะอุทิศบุญสองขยักโอ้โหวันนี้ละเอียดมากนะเนี่ย <laughs> ละเอียดมากเนี่ย อุทิศบุญครั้งแรกเนี่ยผมอุทิศบุญหลังจากที่ผมสวด มหาจักรพรรดิจบ พอจบเก้าจบปุ๊บใช่ไหมครับผมก็จะอุทิศบุญ อุทิศบุญของผมผมจะใช้บทของผมเองนะครับซึ่งเคยบอกพี่น้องเราแล้วนะครับมีมีมีใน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 ช่องนี่แหละก็ลองไปค้นดูแล้วกันคำอุทิศบุญแบบให้มันได้ครบเนี่ยมีอยู่ผมใช้บทนั้นอุทิศบุญก่อน พอเสร็จปุ๊บครบหมดเลยนะครับอ่า บทสุดท้ายมงกุฎพระพุทธเจ้าเรียบร้อยก็เป็นการ อุทิศบุญตามนี้เลยตามที่มีในหนังสือสวดมนต์ทั่วไปเลยที่ผมใช้นะ แผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนอหังสุขิโตโหมิก่อนนะครับต่อด้วยแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์นะครับสัพเพสัตตาแล้วก็ปิดท้ายด้วยแผ่นะครับส่วนกุศลนะครับอิทังเมมาตาปิตนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลนั่นแหละคือบทนี้แหละผมใช้ จบปุ๊บนะเรียบร้อย นะครับก็กราบพระ กราบพระอันนี้คือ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 ส่วนส่วนของบูชาพระก็จบ แต่ผมก็จะหันนะครับในห้องพระผมก็จะมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยเสร็จปุ๊บผมก็จะหันมาหาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็เริ่มสวดคาถา นะครับนะโมตัสสะสามจบก็สวดคาถาบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะครับถ้าวันพฤหัสก็สวด เก้าจบนะครับก็สวดเก้าจบวันปกติก็สวดจบเดียว อันนี้คือที่ผมทำทุกวัน เออทุกวันบางวันก็สองเวลาเช้าเย็นนะครับบางวันก็เย็นบางวันก็เช้านะครับ เป็นเป็นเป็นแบบนั้นโดยส่วนใหญ่ก็จะลักษณะนี้เพราะฉะนั้นนี่คือบทสวดที่ผมพิสูจน์มาแล้วว่า ถ้าสวดตามลำดับเหล่านี้เงินจะเข้าเข้ากระเป๋าเข้าบ้านเนี่ยทุกวัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าท่านสวดนะครับตามที่ ตามที่ผมบอกอะลำดับตามที่ผมบอกอะนะครับทั้งหมดเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันจะมีความเปลี่ยนแปลงนะจริงๆแต่ท่านต้องตั้งจิตนิ่งๆนะตั้งจิตนิ่งๆอธิษฐานจิตดีๆแล้วก็อย่าลืมว่าแสดงเจตจำนงในการใช้บุญทุกครั้งตอนอุทิศบุญนั่นแหละมันจะมีอยู่ในนั้นเดี๋ยวคอยคอยคอยคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับคำอธิษฐานจิตก่อนสวดมนต์อธิษฐานจิตยังไงใช่ไหมครับแล้วก็ตอนที่เราแสดงเจตจำนงตอนที่ อุทิศบุญเนี่ยควรแสดงเจตจำนงแบบไหนอย่างไรให้มันส่งผลนะครับได้เร็วที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้คลิปนี้เอาเป็นว่าให้รู้ลำดับก่อนแล้วกันว่าบทสวดที่ผมใช้เนี่ยส่วนใหญ่ผมใช้บทอะไร เนาะส่วนใครจะไปพลิกแพลงไปเพิ่มเติมก็ไม่ผิดอะไรนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นคลิปนี้ครับใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ผมแนะนำ ลองได้เลยครับ ไปทำได้เลยครับแล้วลองดูนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโชคลาภวาสนาเนี่ยโอ้โหเข้ามาแบบปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มเลยแหละนี่คือความจริงตั้งแต่ผม ตั้งจิตอธิษฐานเนาะต่อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย เข้ามาในส่วนของทางธรรมก็เป็นธรรมแบบแบบตัวผมเองเนาะอาจจะไม่ได้ตาม ท่านอื่นหรือครูบาอาจารย์อื่นๆที่อาจจะมีสายสายตรงเหมือนที่เราได้เรียนรู้อะไรเงี้ยอาจจะไม่ไม่ใช่แบบนั้นผมก็จะมีทิศทางของผมอยู่ซึ่ง แน่นอนแหละนะครับในเรื่องของคำสอนพระพุทธองค์เนี่ย เราเราก็ศึกษาตามนั้นแหละก็ทำตามนั้นแหละเพียงแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เป็นความเชื่อส่วนตัว ผมก็มาผนวกแล้วก็เอาเอามาใช้ไม่ว่าเป็นการใช้ชีวิตการงานทุกอย่างลองสังเกตดูว่า คือตอนนี้ผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยผมใช้คำว่าไม่ค่อยเนาะ ไม่ค่อยมีความทุกข์หรอก ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตก็ตาม ถ้าเรามีสติเรารู้เท่าทันมัน มันก็คือวิบากตัวหนึ่งที่เราต้องรับแค่นั้นเอง ก็ยิ้มให้กับมัน แล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป มันก็คลี่คลาย มันก็ผ่านไป วันนี้มีปัญหา รู้ว่าปัญหาเข้ามาใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องตกใจ จะไปตกใจทำไม ก็ทุกคนก็ต้องเจอเหมือนกันละปัญหาจริงป่ะ เราก็แค่มองมัน แล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเอง <laughs> จริงๆ มันจะหายไปเองนะครับ ด้วยกาลเวลาของมันนั่นแหละ แต่ไม่ได้หมายความว่าเรานั่งรอดูมันนะ <laughs> เราก็ยังทำของเราไปปกติ ทำงานทำหน้าที่ของเราปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุ มีเหตุปัจจัย นะครับ เหมือนกับความสุขนั่นแหละ ตอนนี้สุขยิ้มได้ เดี๋ยวมันก็เคลื่อนผ่านไป ทุกข์ก็เหมือนกัน เฮ้ยทุกข์ว่ะ เออ เดี๋ยวมันก็เคลื่อนผ่านไป มันไม่ ไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืน ผมชอบคำนี้ของครูบาอาจารย์มากเลย ชีวิตเหมือนสายน้ำไหล นี่ผม ผม ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน ชีวิตเหมือนสายน้ำไหล คือคำนี้เนี่ยมันลึกซึ้งนะ เราต้องทำชีวิตของเราให้เหมือนสายน้ำไหล ให้มันไหลไปเรื่อยๆ ไหลอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะน้ำไหล น้ำมันไม่เน่า ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ปล่อยให้น้ำไหลออกไป น้ำมันจะเน่า เน่าอยู่ในเนี้ย ในใจเรา มีแต่ความทุกข์ ความเศร้า เปรียบเสมือนน้ำที่มันเน่าและเหม็นนั่นเอง นะครับ สาธุครับ ออกิจบารมีธรรมวันนี้ส่งให้กับพี่น้องเราแค่นี้ นะ ขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติ ขอให้ชีวิตทุกคนพบกับทางสว่างความสุขร่มเย็น สาธุครับ